กันไปนะครับในขณะที่วันนี้เนี่ยมันมีคู่หนึ่งครับทางการเมืองที่ต้องบอกว่ากลายเป็นคู่เดือดประจำวันนะคือถ้าเป็นมวยก็ต้องบอกว่าเป็นคู่เอกของวันนี้
ค่ะ
นั่นก็คือคุณแรมโบ้กับทางด้านคุณไพศาลพืชมงคล
อืม
วันนี้เนี่ยมีถึง2กระบวนท่านะฮะ2กระบวนท่าในการที่ตอบโต้กันไปมา
ค่ะ
ช่วงเช้าเนี่ยคุณเสกสกลอัตถาวงศ์หรือว่าแรมโบ้เนี่ยนะครับได้ บอกว่ากรณีที่คุณไพศาลพืชมงคลไปโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กฐานเสียงสวฝั่งนายกประยุทธ์และพลเอกประวิตรรองนายกใครมีมากกว่ากันพร้อมประเมินการเมืองในอนาคตวิจารณ์พรรครวมไทยสร้างชาติบอกว่าเผชิญด่านหินสส25 คนเนี่ยคุณเสกสกลบอกยังไม่ถึงเวลาที่นายไพศาลจะออกมาวิจารณ์พรรครวมไทยสร้างชาติน่าจะได้กี่ที่นั่งซึ่งตนเองมั่นใจว่าบรรดาผู้สมัครของพรรคมีคุณสมบัติที่เหมาะสมที่จะเป็นตัวเลือกให้กับประชาชนเลือกเข้ามาเป็นตัวแทนได้และ บรรดาสมาชิกพรรคที่ย้ายมาจากพรรคการเมืองก็เป็นสสในพื้นที่ที่ประชาชนให้การยอมรับจะสามารถเข้ามานั่งในสภาได้เกิน 25 คน แล้วก็พร้อม เสนอชื่อเนี่ยพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับเป็นนายกเป็นแคนดิเดตของพรรคเนี่ยได้แน่นอนและตนมั่นใจอาจแตะถึง100 เสียงด้วยนะครับเหมือนที่เลขาธิการพรรคเนี่ยให้สัมภาษณ์เอาไว้นายไพศาลอย่าได้ออกมาดูหมิ่นดูแคลนพรรครวมไทยสร้างชาติเพราะคำพูดมันเป็นความมันต้องการดิสเครดิตพรรคมากกว่านายไพศาลอาจจะมีเป้าหมายอะไรอยู่ในใจหรือรับงานใครมาใส่ความหรือไม่ แล้วบอกว่านอกจากนี้เนี่ยคุณไพศาลไม่ควรที่จะออกมาพูดว่าสวแต่ละกลุ่มอยู่ฝั่งนายกประยุทธ์หรือพลเอกประวิตรเพราะทำให้ประชาชนเกิดความสับสนในตัวสวอีกทั้งการพูดลักษณะนี้เป็นการไม่ให้เกียรติสวอีกด้วยสวนั้นมีวิจารณญาณเป็นของตัวเองว่าจะเลือกใครเป็นนายกนะฮะนี่คือยกแรกนะนี่คือยกแรก บ่ายมามียกสองฮะ
มียกสองอีกแล้วเหรอคะ
มียกสองครับทีนี้เนี่ยบอกว่ากรณีที่คุณไพศาลนั้นมาพาดพิงตัวเองเนี่ยพาดพิงคุณแรมโบ้แล้วนะครับรวมถึงพรรครวมไทยสร้างชาติที่ปรากฏตัวมีนักการเมืองปาร์ตี้ลิสต์ยังไม่เห็นนักการเมืองเขตเลือกตั้งดังนั้นจะฝ่าด่านหิน 25 คนได้หรือไม่ คุณเสกสกลบอกว่าพรรครวมไทยสร้างชาติจะสามารถฝ่าด่านหินได้อย่างแน่นอนส่วนการเตรียมว่าผู้สมัครนั้นเนี่ยนายไพศาลไม่ต้องห่วงเพราะแกนนำพรรคยืนยันมาแล้วว่าส่งครบทุกเขต ที่ผ่านมาแกนนำพรรคลงพื้นที่หลายจังหวัดทยอยเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครไปแล้วตนเองมั่นใจว่าที่ผู้สมัครในแต่ละพรรคในแต่ละพื้นที่นั้นเนี่ยครับ ไม่ว่าจะเป็นอดีตสสหรือผู้สมัครหน้าใหม่เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถมีโอกาสสูงที่จะได้รับการสนับสนุนไว้วางใจจากพี่น้องประชาชน สิ่งที่ทางด้านคุณแรมโบ้เนี่ยบอกว่าตัวเองชักสงสัยว่าช่วงนี้นายไพศาลออกมาโพสต์แขวะนายกและพรรครวมไทยสร้างชาติแบบรายวันตนมองว่านายไพศาลคงมีคำถามที่น่าสงสัย5ประการ คำถามแรกเนี่ย ทำไมพุ่งเป้ามาที่พลเอกประยุทธ์และพรรครวมไทยสร้างชาติเท่านั้น 2เนี่ยกลัวกระแสพลเอกประยุทธ์ที่มีผลงานมากมาย8ปีจะทำให้กระแสถล่มทลายเหนือกว่าพรรคชอบขี้โม้แลนสไลด์จึงต้องออกมาเตะสกัดไว้ก่อน 3ถ้าพรรครวมไทยสร้างชาติชนะเลือกตั้งเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลจะทำให้โหนอย่างนายไพศาลหมดความน่าเชื่อถือไปอย่างสิ้นเชิง แล้วก็4ถ้ารวมไทยสร้างชาติชนะถล่มทลายดีลจับมือตั้งรัฐบาลที่นายไพศาลวิเคราะห์ไว้จะออกมาอกหักช้ำกันเป็นแถวๆเพราะไปเชื่อคำแนะนำจากนายไพศาลแล้วก็5บอกว่าสุดท้ายเนี่ยกลัวพรรคเพื่อไทยน้องอุ๊งอิ๊งจะไม่ได้เป็นนายกและพาพ่อทักษิณกับอายิ่งลักษณ์กลับบ้าน ไม่ได้เช่นนั้นใช่ไหมหรือนายไพศาลปรารถนาอยากให้รัฐบาลเพื่อไทยออกกฎหมายนิรโทษสุดซอยช่วยให้คนโกงกลับประเทศอีกเหมือนรัฐบาลเพื่อไทยที่ทำมาแล้วจนบ้านเมืองวุ่นวายอย่างนั้นใช่หรือไม่ก็เป็นคำถามที่ไม่ฉลาดมากนักจากด็อกเตอร์บ้านนอกอย่างด็อกเตอร์แรมโบ้เพราะเป็นข้อคิดชวนน่าคิดที่ตนมีสิทธิ์คิดได้เพราะนายไพศาลออกมาโพสต์รายวันทำตัวเป็นโหรทำนายทายทักถี่เหลือเกินจ้องแต่จะแขวะนายกและก็พรรครวมไทยสร้างชาติเท่านั้นไม่รู้พี่แกมีอคติอะไรกันนักกันหนาหรือกินยาผิดขนานหรือเปล่าก็ไม่รู้
คุณไพศาลก็จริงๆก็เป็นอดีตผู้ช่วยลุงป้อมนะคะ
ใช่ครับ แต่ช่วงหลังมาเนี่ยก็นี่แหละฮะอย่างที่เห็น อย่างที่เห็น
แต่ก็พุ่งเป้าไปที่พลเอกประยุทธ์จริงๆนะ
ก็หลายครั้งหลายคราก็จะเห็นแบบนั้น แล้ว
แม้แต่การวิเคราะห์ว่าสวอยู่ฝั่งใครเยอะกว่าเนี่ยคุณไพศาลก็จะมองโอ้ยสวอยู่ฝั่งลุงป้อมซะเยอะ
ครับ
โอ้โห
ก็นี่แหละกลายเป็นประเด็นนะฮะ อีกประเด็นหนึ่งครับเรื่องของคุณสนธิยา